สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะครับ ของช่องฟ้าบีบีกันทอยนะครับ วันนี้มาพบกับปืน เอช เค เอช เค USP นะครับ ของค่าย Umarex ค่ายเยอรมันนะครับ ตัวนี้เป็นปืนที่ใครหลายๆคนก็ก็ชอบนะ ตามหาเห็นลูกค้ามาถามมันเยอะนะครับ รุ่นนี้ USP Made in ไต้หวัน ลิขสิทธิ์ของของเยอรมัน Umarex แต่ว่าผลิตที่โรงงานไต้หวันนะครับนี่ไงดูงานกันก่อน โอเค ปืนเนาะดูกล่องแล้วก่อนนี่โชว์กล่องเลยกล่องก็สวย
สวย เท่ดิ
นะกล่องครับ
มีโลโก้ด้วย
อ่าโลโก้
โก้ทอง
โก้ทอง
โฟกัสไม่ชอบโฟกัสไม่ชอบโฟกัสไม่ชอบ โอเคเอาละ
โอเควันนี้นะครับก็เดี๋ยวครับให้ดูกล่องดูรายละเอียดของปืนเบื้องต้นกันครับก็ใช้ระบบแก๊สนะครับนะช่องแรกใช้ระบบแก๊ส ใช้ลูกหกมิลลิเมตร บีบีกัน airsoft ถูกไหมครับ แล้วก็ความเร็ว หนึ่ง จูลเนาะ maximum นะ Energy ป่ะ ถูกต้องป่ะ อ่านถูกป่ะวะ <laughs> ถูกนะ โฟกัสป่ะ โอเค
Blowback อืม
ระบบ blowback นะครับ แล้วก็ Metal Barrel ก็คือลำกล้องเหล็กเนาะ
อืม
ใช่ป่ะ ถูกต้องแปลถูกป่ะวะโอเค
ไม่รู้
semi auto นะครับ
เออ
เป็นระบบ semi auto นะครับ แบรนด์ค่ายแบรนด์ Umarex เห็นไหมครับ
อืม
โอเคนะครับ โอเคตัวนี้สวยงามตามท้องเรื่องนะครับนี่ใช้แก๊สนะครับ ก็มีอันนี้ที่ไม่ได้บอกข้างๆกล่องเนาะ ก็จะมีลูกกระสุนที่ใส่นะครับ ตัวนี้จะใส่ได้ทั้งหมด ยี่สิบสาม ลูกนะครับ แล้วก็นะครับน้ำหนักของปืนนะครับ อยู่ประมาณ แปดขีดอะ แปดจุดแปดร้อยสิบสอง กรัมนะครับ แปดร้อยสิบสอง กรัมนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองยิง test ยิงกันดีกว่านะครับว่า
Feeling feeling
อ่า feeling เป็นยังไง แล้วก็ความเร็วเท่าไหร่นะครับแต่เครื่องวัดไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม
แต่ต้องซื้อใหม่อีกแล้ว เบิกตังค์พี่ฟ้า พี่ฟ้าครับ เบิกตังค์ซื้อเครื่องวัดนะครับ เอ้ย เอาไปเลย เอาไปเลย เออ โอเค
อะไรพี่ฟ้าเรื่องระบาดอีกเหรอไม่รู้เรื่องอะไรกับมึงเลย
กูเออเองหมดละ
อืม
เออเครื่องวัดพังแล้วนี่เพิ่งเบิกใหม่นะเนี่ยแม่งพัง ใครทำหล่นรู้ป่ะ
พี่เต้ย
ผมเองนั่นแหละ ดำหล่นโต้นะครับก็ครับใส่ลูกกระสุนก็เกี่ยว ลงมาตรงนี้จะมีรู กว้างๆตรงนี้นะ
อืม
มันทำมาดีนะเพราะว่าจริงๆอ่ะมีบางรุ่นต้องดึงให้สุดเลยใช่ป่ะตอนนี้มันทำมาช่องกว้างตั้งแต่ตรงนี้เลยใช่มันก็ใส่ง่ายขึ้นนะครับเติมแก๊สก็
โอ้ใส่ห้องใหญ่ห้องใหญ่เออ
อันดับแรกเปิดสติ๊กเกอร์ก่อนสติ๊กเกอร์แล้วก็เติมแก๊สเข้าไปแปดวินาที คว่ำลงตรงๆนะใครถามว่าเติมแก๊สทำไมเติมยิงได้สี่นัดจะยิงได้สี่ยิงได้เยอะได้ไงอ่ะก็ไปเติมอย่างนี้มันก็ไม่เข้าเลย <laughs> แต่ต้องเติมคว่ำลงนะครับอ่านในคลิปนี้สอนกันไปเลยคว่ำท่านี้เท่านั้นนี่ท่านี้เท่านั้น
เออ อ่าแก๊สมันจะไหลลงมาที่ก้นกระป๋องนะฮะ
เออ บางคนไม่อัดท่านี้ครับผม แล้วโทรหาผมบอกพี่ต้อมครับทำไมผมยิงได้แค่สี่นัดครับอ๋อพอดีผมเติมเติมแบบงัดครับ มันเลยไม่ได้ครับผมต้องคว่ำลงเท่านั้นนะครับโอเค
เออความลงอย่างเดียวนะครับผม
คว่ำลงนะครับแล้วก็นี่ใส่แม็กเข้าไปนี่ safe อ่านี่ S S safe สีขาว
อืม
จำแค่สีได้สีขาวนี่คือปลอดภัยเนาะตามหลักการ
อืมอืมอืม
สีแดงคืออันตราย
อืม
ไฟเอตัว F เนี่ยตัวนี้
โอเค
นะครับโอเค เรื่องงานวัสดุเนี่ยนะ
งานมันดีเหรอ
สไลด์เป็นโลหะนี่ metal ศูนย์นี่ศูนย์เป็นไง
อืม
ศูนย์มี
โอเค
มีจุดให้เลยนะครับมีจุดหน้าจุดหลังมันทำให้มองง่ายอ่ะ
สุดหน้าสุดหลัง อืม
มองง่ายอ่ะโอเค
เล็งง่ายอยู่
มองง่ายเล็งง่ายฮะโอเคเรามา test ความยิงเอ้ย test ความยิงทุย
ไอ้ความยิงอะไร
test ความแรง รีบไงรีบไงรีบไง
แล้วไอ้นี่ก็ไม่ค่อยจะดีนะ
เอ้ยได้อยู่ได้อยู่เห็นไหมพอเราด่ามันว่าจะซื้อของใหม่ใช่ป่ะแม่งยังใช้ได้เฉยอะสามร้อยสามสิบสี่อะ
อ่า
เออพอบอกจะซื้อใหม่อะมันกลัวไงเนี่ยสามร้อยสามสิบหก
ในความจริงก็อย่างนี้
นะ เออเมื่อกี้แม่งอะไรก็ไม่รู้ไงกลัวไงกลัวกลัวโดนทิ้งไงกลัวเอาไปทิ้งไงอ่ะเดี๋ยวลองยิง feeling กันดูนะครับ
feeling ครับ
มือเดียวเดี๋ยวมือเดียวเดี๋ยว โอเคนะครับกดแม็กค้างสไลด์นะครับตัวนี้โอเคก็แม็กออกก่อนเลยปลอดภัยที่สุด safety first นะครับเอาเกียร์สไลด์ลงหรือเราจะดึงสไลด์ก็ได้นะครับลดนกหรือว่าขึ้น safe ไว้ ดีนะ safe มันอยู่ใกล้ๆมืออย่างนี้มันดีนะ
อืม
มันทำให้เราแบบปลอดภัยได้ง่ายแบบ safe บางคน safe ต้องมานั่งดันอะไรเงี้ยอันนี้มันง่ายอะเข้ามือเลยเนาะ
เนี่ยนิ้วโป้งเกี่ยวอย่างเดียวเนี่ย
อ่าดันขึ้นดันลงอย่างนี้ได้เลยโอเคครับเลิกเล่นก็ไล่แก๊สทิ้ง
อืมอืม
ครับ โอเคกันลูกยางมันรั่วอะไรเงี้ยกันแก๊สรั่วนะครับ
กี่วันครับที่มันจะรั่วได้มีโอกาสรั่วได้
อ่าไม่ควรคาไว้เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงครับนะครับ
ไม่ควรเลยนะยี่สิบสี่ชั่วโมง
ไม่ควรไม่ควรครับดีที่สุดดีที่สุด
อืม
นะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรละก็ สนใจครับมาได้เลยครับร้านฟ้าบีบีกันนะครับห้างเมกาพลาซ่าสะพานเหล็ก ชั้นสองครับผม ก็ราคานะครับก็ inbox มาใน Facebook ก็ได้ครับ เนาะใน Facebook F A H B B กันหรือว่า ไอ ดี Line F A H B B กัน inbox เข้ามา inbox เข้ามายินดีตอบตอบได้ทั้งวันอะตอบได้ตีห้าผมบอกเลย <laughs> หยอกหยอก ตีห้ามาไม่ได้ไม่ได้หลับก่อน
หลับ
หลับก่อนนะครับตอบแหละถ้าว่างแล้วเช้ามาก็ตอบแหมโอเคก็ฝากช่องช่องนี้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับฟ้าบีบีกันทอยนะครับเดี๋ยวมีช่องส่วนตัวของพี่ต้อมด้วยนะครับเป็นช่อง ฟ้าบีบีกันแฟมิลี่เอ้ยต้อมฟ้าบีบีกันไม่ใช่เอ้ยต้อม ที โอเอ็ม
อ่ะเดี๋ยวเอาใจเย็นใจเย็น
อ่าตัดกันตัดทิ้งกัน เย้ตัดได้ปะ
ตัดไปแล้วตัดไปแล้วอ่ะโอเค
โอเค เดี๋ยวอาจจะมี อาจจะมีช่องส่วนตัวของพี่ต้อมด้วยนะครับเป็นชื่อ ที โอ เอ็ม ฟ้าบีบีกันอ่าเดี๋ยวจะทำเป็นแนวแนวอะไรดีแนวเป็นส่วนตัวแล้วกันใครแบบ อยากรู้ชีวิต
ขายเหมือนพี่เต้ยเลยเหมือนพี่เต้ยพระนครเลยอ่ะ
ชีวิต <laughs> ชีวิตพี่เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยตอนอยู่บ้านตอน
ไอ้เหี้ย
ไปไหนอะไรอย่างเงี้ยครับไปเที่ยวอะไรเงี้ยเป็นเดี๋ยวทำเป็นช่องแบบพวกกับ
อ๋อ
Family เที่ยวอะไรอย่างงี้อ่า
รับสมัครเอฟ ซี ใช่ไหมรับสมัคร เอฟซี ป่ะ
ไม่แล้วแต่เลยใครอยากตามชีวิตพี่มาเลยมาเลยแต่ยังไม่ได้ทำนะกำลังจะทำ
เออ โอเค อืม
โอเคนะครับฝากด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ บาย